สวัสดีครับ ไปชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนะครับ อ่า ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พามาชมบรรยากาศ ใน ช่วงฤดูแล้ง ฤดูฝนผ่านมานะครับ มาสำรวจกันว่า บ้านเรานะครับ ท้องทุ่งนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ปี หกห้า ก็ ที่อุบลราชธานีเนี่ย มี มีฝนมาใน เรียกว่าฝนหลงฤดู <laughs> อันนี้ก็ จะพามาดูว่าพอหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ ทุ่งนา ก็จะเริ่มนะครับ ตอซังนะครับ ฟางข้าวเนี่ย มันก็จะย่อยสลาย ก็จะมีหญ้ามี วัชพืชในนาเนี่ยขึ้นนะครับ เราก็จะเอาควายออกมาล่าม เอาควายออกมากินหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูว่าบรรยากาศมันจะไปทางไหน นี่ นะครับ ก็จะเอาควายออกมากินหญ้าครับ เขาก็จะเดินกิน นี่ครับ ซึ่งมันเป็น เรียกว่าวิถีชีวิตของ ชนบทบ้านนาบ้านนอกของเรานะครับ เมื่อก่อนตอนเราเล็กๆอ่ะ เราก็จะวิ่งตามพ่อแม่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมครับ บางท่านก็ยังจำได้ภาพเหล่านั้น <laughs> ก็เลยเอาภาพบรรยากาศครับมาฝากมาฝากกัน ควายก็จะเดินกินไปครับ โชคดีที่ มีฝนลงมา สองวันที่แล้วนะครับ ก็ได้น้ำได้ความชื้นนะครับ ทำให้หญ้านะครับ เขาก็เกิดนะครับ แตก ยอดขึ้นมานะครับ ควายก็พอได้เดินเล็มกินนะครับ อ่า ก็จะมีแอ่งน้ำเล็กๆอะไรเงี้ย ควายชอบ ควายชอบ <laughs> โน่นครับ ไปละ ซึ่ง อ่า ตอนเราเล็กๆเราก็จะวิ่งตามพ่อแม่นะครับ มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อ่า ขุดปู <laughs> เนาะ อ่า บางทีก็มีดอกกระเจียว มี นี่นี่นี่ผมเก็บอันนี้มาได้ นี่นี่ อ่าผมเรียกว่าหวายป่านะครับ มันจะเป็นผล เป็นพวงแล้วก็ลูกเขาจะลายๆอย่างนี้นี่นี่ลายๆอย่างเงี้ยเวลาสุกเขาจะออกแบบผิวผิวมาทางขาวๆนิดนึงนะครับ อ่าตอนเขา เล็กๆเขาจะเขียวๆนะครับ อ่าข้างในนะครับ ถ้าข้างในถ้าถ้าลักษณะนี้ข้างในเขาจะ เอ่อ เปรี้ยวหวานแล้วก็อมฝาดครับ ซึ่งตอน ผมจำได้ตอนเด็กๆผมจะ อ่าชอบ ไปเด็ดมาแล้วก็เวลาเราคอแห้งอ่ะเราก็มากินอ่าช่วยได้นะครับ ก็เป็นภาพนะครับบรรยากาศที่เอ่อเราคุ้นเคยนะผมว่าหลายคน หลายท่านคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ในภาพที่ หน้าอ่าเลิกเลิกทำนานะฮะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราเอาวัวเอาควายออกมาทุ่งออกมาล่ามให้กินหญ้าเนี่ย อ่ามาหาปูมาหาหอยมาหา อ่า กบเขียดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นภาพบรรยากาศที่ ย้อนระลึกความหลังนะครับวัยเด็กได้อย่างดีนะครับ ผมก็เลยนะครับเก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้มาฝาก อ่าตอนนี้ก็มีเมฆตั้งเค้านะครับ มีเมฆตั้งเค้าบ้างก็ทำให้ อ่านึกย้อนกลับมาเมื่อ หลายปีครับใช่ไหมครับหลายๆปี เราเล็กๆเราเด็กๆเราก็จะ คุ้นชินกับภาพอย่างนี้นะครับมันเป็นภาพแห่งความสุขนะผม ผมว่าหลายท่านนะครับคงระลึกนึกถึงภาพบรรยากาศเหล่านี้นะครับเก็บดอกกระเจียวหาของป่าเล็กๆน้อยๆเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อ่าครับ ก็เลยเอาเอามาฝากทุกท่านนะครับ กลางคืนบางที อ่าเราก็ออกมาส่องดูเขียดดูปูดู อ่ากบอะไรเงี้ยครับ มันเป็นภาพบรรยากาศที่ทุกคน อ่าพอนึกถึงแล้วมีความสุขอ่าก็เลยเอามาฝาก ก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมานะครับเรื่อยๆนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะถ่ายแล้วก็ลง นะครับเพราะ อ่าจริงๆมันสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมากนะครับผมก็เลยต้อง เอาทำเป็นคลิปดีกว่านะครับ ก็ฝาก ติดตามฝาก อ่ากด Subscribe นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องราวออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ